สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆ พาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้จะฟุกหรือเปล่านะคะ ฝนตกจ้าเพื่อนๆจ้าหาเห็ดหลังเลิกงานนำกันเด้อค่ะ ไปค่ะทุกคนหาเห็ด เผื่อจะได้ สักตะกร้าหนึ่งนะคะ ทุกคนไปค่ะ อุ้ยทุกคนเจอแล้วค่ะเพื่อนๆนู่น โอ้ยอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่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 ต้นนี้ออกประจำ ป๊าดกำลังกินเลย ฟุกอีกแล้วค่ะทุกคน นี่จ้านี่จ้า ป๊าดงามงาม อืมกำลังออกเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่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 งามงามอีกแล้วแจ็คพอตอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมาค่ะเก็บเห็ดด้วยกัน วันนี้ฝนตกมากเลยนะคะ ทุกคน เก็บเห็ดหลังเลิกงานดำกันเด้อจ้าทุกคนนี่อุ้ยขอนี้ออกง่ายค่ะทุกคนนี่ แกะออกง่ายง่าย งามงาม งามอีกแล้วแจ็คพอตอีกแล้วทุกคน ใครอยู่ เยอรมันก็มาหาเห็ดเด้อจ้า ฟ้าก็ลืมเอาถุงมือมานะคะเพื่อนๆ อันนี้ฟ้าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ เอาไว้รอบหน้า รู้สึกว่าตัวทากจะกินเขานะคะ อยู่ติดทางด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะทุกคนทางก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่ คนเดินกันเยอะแยะขวักไขว่เลยนะคะแต่เขาไม่มีใครเก็บกันเนาะ จีเล็กจีน้อยเนี่ยฟ้าจะเก็บไว้ไว้ก่อนนะ เอาไว้มาเอารอบหน้านะคะ โอ้ยอันนี้แก่แล้วค่ะทุกคนนี่ เกิดอยู่ในกาบไม้เนี่ย อุ้ย นี่ นี่ค่ะ ดอกกำลัง กำลังกินเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ใกล้จะแก่เอาไปตากแห้ง ฟ้าจะมาตัด ตัดขาเห็ดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแป๊บเดียวนะคะ ลงรถก็เจอปั๊บเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะทุกคนไปต่อ อ้าวถอยเห็ดสอยเลยกำลังน่ากินเลยอ่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้
สาม
พี่ เอาให้ออกมาข้างนอกนะออกข้างนอกไหม
โอ้
ออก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 ว้ายได้เลย เอาเอาโอ้
อันนี้ก็สวย
หือ
โอ้
โอ้งามงามโอ้ยกำลังน่ากินเลยอ่ะเนาะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เออ
กำลังน่ากินเลยอะดอก
เห็นละ
อุ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
ช่างมันเอาเอาเอาท่อลงก่อน
โหงามมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนจ้า
โอ้
เก็บเห็ดกันสองคน มันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่ามันจะมืดหน่อย
มันดำมันดำมันมืดเออตรงนี้
เออ ถึงไหม
โอ้โห
ว้าย
สุดยอด
อุ้ยสุดยอด สุดยอดกำลังน่ากินเลยอ่ะ เอาเอาไม่ต้องรีบช้าๆ <laughs> มันได้หลายนาทีหน่อยยาย
อ๋อแล้วไปเก็บที่อื่นอีกไงข้างในนั่นอีกไง เอาแล้วเอา
เซาะเซาะเซาะ
โอ้
โอ้ยขาขา
ไหน
นี่นี่เออเอออันนี้หนูว่ามันน่าจะร่วงนะพี่เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวขย่งเอาถึงไหม
ได้ไหม เออเดี๋ยวก่อน
ขย่งขย่ง นั่นน่ะเอาไอ้เล็กๆนู่นน่ะลงมาก่อนจีนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
เอาเอาเอานี่นะ
เออ ถ้ามันจะลงมาทางเรานะ
เออก็
โชคดีโชคดีอีกสินั่นน่ะจะเอาไว้ทำไม
โอ้มันนิดเดียวเอง
เอ้ยเอาลงมาเลยไม่เล็กโอ้ย
โอ้ยเห็นไหมนะมันก็นั่น
อืม ทำดีๆสิยายไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นอีกนี้ดูอันอันนั้นก็เอาลงมาเลยเออเพราะว่ามันจะไม่นั่นแล้วไงพี่
โอ้โอ้โอ้ นี่นะเห็นไหม
เพราะว่ารุ่นนี้จะหมดแล้วนะ
โอ
เฮ้ยไป้ลงกองเอาเนาะก็อยู่ตรงนี้ <laughs> หลังนก
นี่แล้วเรานี่ลงมาไง
อันนั้นน่ะลองดูเอา
เรา เดี๋ยวดูซิมันถึงไหม
เน็ตเน็ต ป้า
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเดี๋ยวก่อนขอหนูถ่ายรูป
ถึงไหม
อ่าอ่าถึงไหมไหนมานี่เดี๋ยวหนูเอาเอง เอาลงมา
เออเอาเย็ดเห็นละ
แล้วใช่ไหม
เออเห็นละ เอาเอาให้ถึงนะ อุ้ยสวยเลยอุ้ยสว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 ย สวยโอ้
เดี๋ยวเข้าไปนะ
เออเดี๋ยวมันเข้าไปข้างใน <laughs> ถอดแล้วหด
ใช่ไหม
ได้ไหม
ถ้าตกนี่ตกข้างในเลยนะ
เออ ถึงได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้
เฮ้ยพี่ไม่ได้
โอ้ ไม่ช่างมันเถอะงั้นไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ถึงหรอก
เออไม่ถึงไม่ไม่เป็นไร
มันต้องเข้าข้างในนี่
เอาอันนี้เอาพอแล้วนี่ไปพอเก็บแล้ว
เดี๋ยวมันมีอยู่ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยเอาก่อนสิ
หยุด หยุด
เนี่ยเห็นไหมนะ
อ๋อเดี๋ยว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 เอาเอาถ่ายให้อ่าอ่าอ่าโอเคได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วเห็นไหม
เออโอเค
ไป เก็บเห็ด
เก็บเห็ดทีนี้ เก็บเห็ดแล้วทีนี้
เขาคงนึกว่า
ปุ๊บ พี่เอาขนมไอ้ปังไอ้นี่มาด้วยนะ มาแบ่งไปกินเดี๋ยวขนมกินก็ได้ ขนมปังนี่ไง นี่ไอเนี่ย
ป้าดอกฮะ
เคสเหรอ
โอเค
พี่ว่าเธอเลิกงานเธอคงหิว
ป้า นี่ดอกแต่ละดอกเบื่อ งามขนาด
มันแข็งนะ แต่ไม่เป็นไรเราไปเราไปย่าง
ไม่มันไม่โดมันไม่มันไม่เจอฝนมันอยู่ข้างบน
อืม อืม
เอา ป้าได้ตั้งเยอะนี่ สู
นี่เอาตรงนี้ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีก เก็บก่อน นี่
ก็ใส่ตะกร้าเธอนะ
อืม
เป็นจะได้หมานด้วยกัน
เออไม่ต้องห่วงหนูหรอก ปาด ได้ไหม
โอ้ยสวยเชียว
เอาลงมา นู่นน่ะ ซอยซอยตอยตอย อืม เขย่า <laughs> เขย่าเห็ดใส่แล้วยังต้องเขย่าอีก โอ้ยเนาะ
เออเอาลงมาแล้วมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับ
เออ สอยแล้วยังต้องต่อยอีกนะ <laughs> สอยแล้วยังต้องต้องอันนั้นอีก โอ้ยอะไรจะหมานขนาดนี้
เข้ามาถึงได้เลย
เข้ามาถึงก็เจอเลยนะ
เข้ามาถึงก็เจอเลย
ฟุกฟุก
เออ
แจ็คพอตอีกแล้ว
แบบแบบไม่ต้องคอยเลยอ่ะ
แจ็คพอตแตก
เออ
ไป
นี่ไงอันนึง
เอออันนั้นยังไม่ได้เอา
หมวกเธอก็หล่นพวกหมวกเนาะอีนาง
เออช่างมันช่างมัน
นะ
หมวกไม่สนหรอกสนเห็ด
<laughs> นี่เอาหมวกหมวก
ได้ไหม ดอกเนี้ย นั่นตัดขาดแล้วอ่ะ เออได้แล้ว
เออโอเค อุ้ยแข็งปังเลยต่อเลย
ไปไปต่อ
อะไร
มายังอยู่ยังอยู่นี่เห็ดเห็ดเห็ด มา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 
ไปต่อไปต่อ โอ้ยโชคดีอีหนิงมึงเอ้ยมึงได้
ขอนหมานขอนหมานอ้าวจัดการ
อืมใส่ถุงมือ
โอ้มา
นี่
โอ้
เด็ดเอาเลยไง
มีตัวนั้นด้วยนะมีตัวนั้นกินด้วยนะ
ตัวอะไร ตัวทากเหรอ
เออ มามาติดเอา เก็บเก็บเก็บ
เข้าไปข้างในมีอีกไหม
ไม่มีแล้วมีตรงนี้แหละ เขาจะเกิดตรง
เอาถ่ายก่อนเธอถ่ายก่อน
โอ้ยนี่นี่นี่งามงามเจอจ้านี่
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นี่งามงาม นู่น <laughs> เขาคงสงสัยสงสัยว่าอีหาอีหานี่ทำอะไรกันเดี๋ยวขอเด็ดหน่อยเถอะวันนี้ยังไม่ได้เด็ดเลย
มาทำอะไรวะพวกนี้ เออเอาไป
เด็ดไม่เอาหรอก
เออ
ไม่เด็ดอ่ะ
โอ้ย
งามเลยนะเนี่ย
เออนี่นี่นี่เนี่ย
เอา ถุงมา เดี๋ยววางไว้ อืม เนี่ย ถ้าตอนนี้ออกก็เริ่มก็เริ่มหมดแล้วเห็ดไม่มีละ
อืมวันนั้นมีหิมะ
ตอนสุดท้าย
ไป
โอ้ยนี่นี่นี่จ้ะ
ไปย่างให้มัน
อ่ะ จัดการ
อืม
นะ
ไปย่างให้มัน
พี่ก็ยกไม้ขอนั้นออกก่อนสิ
มันแข็ง มันแข็งมันแข็ง อุ้ยยกไม่ออก
เออ อ่ะ
นี่มันแข็งข้างล่างนี่มันไม่ถูกไอ้นี่นี่
ไม่ถูกน้ำแข็ง
ไม่ถูกน้ำแข็ง
ต้องถ่ายนิ่งๆเขายิ่งด่าอยู่ว่ามันสายหัวนู่นอีกกระปุกหนึ่งนั่นไหนเนี่ยยังไม่ยังไม่โต
โอ้ยมันเล็ก มันเล็กเกิน
นู่นเอาเอาอันนั้น
ถ่ายนิ่งๆหน่อยถ้าถ่ายไม่นิ่งนะหัวหมุนหัวหมุนไปตามเหตุ
ค่ะ ใช่นี่ไงมีคนตัดเห็นไหมพี่ว่าไม่มีคนตัดเหรอ
เออเขาตัด เขาตัดเอา
อืมเขาตัดไป หัวหมุนหัวหมุน อืม กำลังกินนะเนี่ย
อ่า
กำลังงามเลยแต่ท่านผู้ชมนี่ งามขนาดอ่ะไป
เอาไป ไปย่าง
เอาไปย่าง นั่นนะอันนั้นก็เอาไปด้วยซะสินั่นน่ะ เออแต่ย่างมันก็หมดแล้วเนาะอันนั้นนะ
ย่าง มันก็น้อยไปไม่เอาหรอกพอแล้ว
เออมันน้อยไปเอาจงไว้ก่อนเถอะเขาจะโต
ให้มันโต เออเผื่อเขาเผื่อเผื่อเผื่อเธอมาเที่ยวหลังได้
ใช่
ไปตรงนู้นไม่มีแล้วใช่
แหมแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นอะนะยังไง
อ๋อ
เขาซ่อนเขาซ่อน
เดี๋ยวเธอมาเก็บอยู่วันหลังอีกกี่อาทิตย์ล่ะถึงจะโตอีก
อืม